พญานาคสหายจากชาติปางก่อน ดึกสงัดคืนนั้น สามเณรน้อยบำเพ็ญภาวนาอยู่ในถ้ำมืดบนภูเขา กลางป่าเขตจังหวัดอุบลราชธานี ท่ามกลางความเงียบสงัด ขนาดเข็มหล่นยังได้ยินถนัด จู่ๆเสียงอันไร้ที่มาก็ดังขึ้น ทำลายความเงียบ และทำลายสมาธิของเณรให้ตื่นเพริด จากเสียงซึ่งแกรกกราก คล้ายคนลากเลื่อนมาตามพื้นถ้ำ การไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ที่เคลื่อนไหวอยู่ในความมืด จินตนาการจะสร้างภาพน่าสะพรึงกลัวร้อยแปดพันประการ อาจจะน่ากลัวที่สุดของความน่ากลัวใดในโลก เพราะจินตนาการ จะเฟ้นหาสิ่งที่จิตประหวั่นสุดขีดขึ้นมาเขย่าขวัญตัวเอง ดีที่สามเณรน้อยมีพื้นฐานการเจริญสมาธิทางวิสุทธิมรรค สติจึงไม่แตกกระเจิง ให้เห็นกันชัดๆสิก่อนว่าคับขัน ตกอยู่ท่ามกลางอันตรายค่อยตื่นเต้นตกใจก็ยังไม่สาย เสียงลึกลับเคลื่อนคืบเข้ามาอย่างแช่มช้าแต่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จวบกระทั่งเจ้าของเสียงได้ม้วนร่างกระวัดรัดไปรอบจีวร จนสังขารขันเหลือที่จะกระดิกกระเดี้ย ตอนนี้ไม่เห็นก็เดาออกแล้วว่า เป็นอสรพิษตัวใหญ่ถนัดใจ แปลกที่เอาแต่รัดแน่นเท่านั้น ไม่เพิ่มพลังมากขึ้นจนกระดูกกระเดี่ยวหักปนปี้ เพื่อเขมือบกลืนกินเป็นภักษาหาร เมื่อเข้าใจว่าตายแน่แต่ความตายเหมือนรีรอชักช้า สามเณรน้อย จึงอุ่นใจขึ้นมานิดหนึ่ง อาศัยช่วงเวลาสุดคับขัน สำรวมจิตเป็นสมาธิ มีความเป็นความตายเป็นแรงกระตุ้นให้จิตรวมพรึบในทันใด สามารถถอดกายทิพย์ออกจากสังขารขัน เพื่อดูให้รู้แน่ว่าเป็นอสรพิษใด ที่กรวดรัดตนอยู่ ความมืดไม่เป็นอุปสรรคใดในการมองเห็นของกายทิพย์ เพราะกายทิพย์คือกายวิญญาณ มีสภาพโปร่งใสประดุจเดียวกับอากาศธาตุ ได้พบว่าที่ม้วนรัดกายหยาบของตนอยู่นั้นคืออสรพิษ ลักษณะประหลาดขนาดใหญ่มหึมา ที่หัวมีหงอนประดับ มีเกล็ดสีเขียวเลื่อมพรายเป็นมันแวววาว งูประหลาด เหมือนรู้ว่ากายทิพย์กำลังมองมันอยู่ จึงเอี้ยวคอหันมาจับจ้องมองกายทิพย์เขม็งนิ่ง แต่ไม่มีเจตนาจะประทุษร้ายเช่นเคย วิบตาต่อมาก็คลายออกจากการกระวัดรัดทิ้งตัวลงสู่พื้นถ้ำ ก่อนจะเลื้อยหายเข้าไปยังก้นถ้ำอันมืดทะมึน กายทิพย์ ก็รีบคืนกลับเข้าสู่กายหยาบในเวลาอันไล่เรียกัน รู้ในเดี๋ยวนั้นว่าเหตุไฉนพวกชาวบ้านแถบถิ่นเชิงเขา จึงหวาดกลัวถ้ำแห่งนี้ เณรรอดพ้นจากความตายก็จริง แต่ถ้าไม่เคยปฏิบัติธรรมมาพอดู ก็อาจจะเสียขวัญเผ่นหนีออกจากถ้ำไปแล้ว สำหรับเณรทองใบ ถึงจะเป็นเณรน้อยแต่ใจเพชรไม่ระย่อต่ออุปสรรค ดังนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นยังคงสะพายบาตรลงจากภูเขาไปบิณฑบาตตามกิจวัตรและบิณฑบาตเทียนไข จากญาติโยมผู้ใจบุญ เมื่อคืนงูตัวนั้นน่ากลัวมาก แต่ยังอยากรู้ว่า งูอาศัยอยู่ตรงไหนของถ้ำย้อนกลับขึ้นเขาเข้าถ้ำขบฉันทำภัตกิจเรียบร้อยก็จุดเทียนไขเล่มใหญ่ อาศัยแสงเทียนสองทาง เข้าไปสำรวจก้นถ้ำให้ประจักษ์ ปรากฏว่า ถ้ำนี้ไม่ใช่ถ้ำทึบตัน มีโพรงขนาดย่อมๆ เป็นช่องให้ลอดเข้าไปอีกยาวเหยียด ลักษณะเทลาดลงต่ำ ทุกก้าวย่าง จะเทลงไปเรื่อยๆจนเหมือนเดินลงไปใต้ภูเขา สุดท้ายที่ปลายอุโมงค์ เป็นคูหาหินกว้างใหญ่ ก้าวแรกที่โผล่เข้าไปในคูหาหินก็สว่างวาบขึ้นเหมือนใครกดสวิตช์เปิดหลอดนีออนให้แผดจ้า แต่แสงที่ว่านี้ได้สาดขึ้นมาจากหลุมใหญ่กลางพื้นถ้ำ เมื่ออัญมณีจำนวนมากมายมหาศาลภายในหลุมทำปฏิกิริยาวูบวาบล้อแสงเทียน ถัดจากหลุมมหาสมบัติไม่ไกลนัก มีร่างประหลาดพิสดารสงบนิ่งอยู่กับที่เหมือนคุมเชิงอยู่ ช่วงบนของร่างนั้นเหมือนมนุษย์เราดีๆนี่เอง ถึงจะใหญ่ผิดปกติก็คือมนุษย์ ส่วนท่อนล่างจากบั้นเอวลงมา ประดับด้วยเกล็ดสีเขียว และเลื่อมไปตลอดความยาวเหยียดที่ขดเป็นชั้นๆหนุนร่างช่วงบนให้สูงพ้นพื้นถ้ำ แวบแรกที่เห็นเหมือนภาพฝันร้ายทั้งๆที่ยังลืมตาอยู่ สามเณรน้อยถึงกับยืนตัวแข็งถือเทียนชูค้างกลางอากาศ ขนลุกซู่อย่างตื่นเต้นแต่ไม่ตกใจ เพราะบุรุษลึกลับ ครึ่งคนครึ่งงูมีสายตาแสดงความเป็นมิตรและพูดจาว่ากล่าวเป็นภาษามนุษย์ได้ โยมชื่อสุรินทร์นาคราช เคยเป็นกัลยาณมิตรของพระคุณเจ้า โยมทำหน้าที่พิทักษ์ขุมทรัพย์ในถ้ำนี้ กับอีกถ้ำหนึ่งบนแผ่นดินลาว พระคุณเจ้า รู้ไว้เถอะว่า มรกตวิเศษสุดในโลกธาตุซึ่งองค์อินทราธิราชเจ้า ท่านนำไปสร้างพระแก้วมรกต ก็เคยเป็นส่วนหนึ่ง ของขุมมหาสมบัติแห่งนี้ เณรน้อยยังคงขนลุกเกลียว เพราะรูปลักษณะของกัลยาณมิตร ชวนให้ระย่อใจเหลือกำลัง ประกอบกับเทียนไขในมือลุกลามไปครึ่งค่อนเล่ม ต้องอาศัยส่องทางในอุโมงค์โพรงถ้ำขากลับ จึงอำลาสุรินทร์นาคราช ย้อนคืนสู่ถ้ำบนภูเขา บุรุษครึ่งคนครึ่งงู ก็อนุโลมไปตามนั้นไม่ขัดข้อง การเจริญสมาธิคืนเดียวกันนั้น วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยใคร่รู้อุบัติขึ้น ทั้งเรื่องรูปลักษณะอันพิสดารน่าสะพรึงกลัว ของสุรินทร์นาคราช รวมทั้งความรู้สึกอันเร้นลึกในจิตใต้สำนึก ให้รู้สึกว่าคุ้นชินกับชื่อเสียงเรียงนาม และองคาพยพบนใบหน้าของบุรุษครึ่งคนครึ่งงูเสียนี่ก็ไร ตกลงพักการบำเพ็ญเพียรไว้ชั่วคราวก่อน กำหนดจิตเป็นสมาธิแล้วอาศัยฌานสมาบัติเป็นบาทฐานน้อมขอภาพในนิมิต การขอนี้ที่จริงยากจะทำได้ ถ้าจิตไม่ถึงขั้นบริบูรณ์มีพลังเต็มเปี่ยม อย่างน้อยต้องผ่านการปฏิบัติจิตเนิ่นนานเอาการ แต่สำหรับเณรทองใบผ่านการเคี่ยวกรำทางจิตจากอดีตชาติมาแล้ว พลังที่แฝงเร้นอยู่ในจิตเหมือนน้ำเปี่ยมล้นถึงฝาตุ่ม ยามประจวบเหมาะรู้จักเปิดฝาตุ่มโดยบังเอิญย่อมอาศัยน้ำในตุ่มทำประโยชน์ได้ปรากฏเป็นภาพนิมิตชัดเจน เหมือนนั่งชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในโรงภาพยนตร์ ที่จอภาพจะคมชัดมีครบครันทั้งแสงสีเสียง เรื่องราวที่อุบัติขึ้นคือตนเอง ในชาติที่ย้อนหลังไปหลายชาติเคยเกิดเป็นพญานาค ร่วมกันพิทักษ์สมบัติในถ้ำท้องพระโรงใต้ขุนเขากับกัลยาณมิตรชื่อสุรินทร์นาคราช ได้ทำสัญญากับสหายว่าจะเข้าฌานสมาบัติ 1,500 ปีมนุษย์ซึ่งมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ สามารถไปอุบัติเกิดในโลกมนุษย์เพื่อบวชเป็นภิกษุสงฆ์บำเพ็ญจิตตามหลักวิสุทธิมรรคในพระศาสนา จนกว่าจะบรรลุธรรมวิเศษ สุรินทร์นาคราช บำเพ็ญตบะเพียง700 ปี ปรากฏว่าจิตถอนขึ้นจากองค์ฌานเปิดเปลือกตาขึ้นเองเมื่ออานิสงส์พอสมควรแก่เหตุปัจจัย คือเป็นมนุษย์ครึ่งท่อนบน แต่ท่อนล่างยังดำรงคงสภาพพญานาคอยู่ ตนเองบำเพ็ญตบะฌานครบถ้วนบริบูรณ์ตลอด150 ปี จุติจากภพชาติพญานาค มาอุบัติเกิดในชาติมนุษย์ เป็นสามัญชนบนแผ่นดินลาว ตอนเยาว์วัยโชคดีได้บรรพชาเป็นสามเณร ต่อมามีโอกาสศึกษาวิชาลี้ลับ และเจริญฌานสมาบัติกับโยคีฤาษีไพร ถึงแก่กรรมจากชาตินั้นก็อุบัติเกิดเป็นมนุษย์ และได้บรรพชาเป็นสามเณรอีกนามว่าสามเณรคำ หรือ เรียกให้กระชับว่าเณรคำ การเกิดเป็นเณรคำ คือชาติปางก่อนที่เพิ่งจะผ่านพ้นมาหยกๆพระอาจารย์คือหลวงปู่สำเร็จลุนมหาสงฆ์ผู้เกริกไกรทางฤทธิ์อภิญญา มีความสามารถแกล้วกล้าปานเซียนผู้วิเศษ ส่วนตนเอง ก็ฝึกปรือจนมีฤทธิ์อภิญญาไม่ใช่น้อย สามารถแสดงฤทธิ์ได้เป็นอเนกประการ เป็นต้นว่าเหาะเหิน ล่องหนกำบังกาย ถูกยกย่องว่าเป็นเณรคำผู้วิเศษ หรือบางแห่งให้สมญานามว่าเทวดาเดินดิน พระอาจารย์หลวงปู่สำเร็จลุนผู้แจ้งฟ้าจบดิน เคยมีเถระวาจาพยากรณ์ว่า เณรคำจะสำเร็จยอดวิชาของสำนักคือ หนุนธาตุตั้งธาตุ ประกอบด้วย ความรอบรู้ทางสมถกรรมฐานเป็นเลิศเป็นแน่แท้ หลังจากรู้เห็นครบถ้วน ดังที่อธิษฐานจิตขอชมภาพในอดีต นิมิตมหัศจรรย์ก็หายวับ จิตถอนขึ้นจากสมาธิ แต่ได้รู้ชัดแจ้งแล้วว่า ตนเองมีความเป็นมาประการใด จึงเกิดธรรมสังเวชว่า มนุษย์นี่หนอ ตราบใดที่ยังมีกิเลสครองใจ ตราบนั้นย่อมหนีไม่พ้นจากวัฏฏะสงสาร